นี่ บันไดทางขึ้น เนี่ย ใช้เวลาร้อยเมตร ถ้าเราขึ้นนี่ แต่ไม่ไม่รู้กี่ขั้นนะบันไดร้อยเมตรนี่รู้สึกจะสูงมากเลย ลูกบอกไปไม่ไหวหรอกร้อยเมตร ลูกบอกให้เดินไปตามทางเส้นนี้ มัน มันขึ้นไปของมันคนเดียวนู่นอยู่ตรงบนนั่นละ ร้อยเมตร แต่ทางเส้นนี้ห้าร้อยเมตร แต่เดินไปตาม เส้นทางนี้ ลูกบอกให้ลูกให้ให้ให้เดินไปทางนี้ มันไปขึ้นทางนั้น บอกแม่ไม่ไหวหรอกร้อยเมตรขึ้นบันได เราก็เลยต้องมาเดิน ทางเส้นนี้ ไม่เป็นไร ห้าร้อยเมตรเส้นนี้ดูว่าเราจะไปถึงแค่ไหน จะเดินได้กี่ร้อย จะเดินได้ถึงร้อยเมตรไหมเนี่ยเดินเดินเส้นนี้ เขาบอกเดี๋ยวเขาขึ้นเขาบอกเขาขึ้นไปถึงแล้วถ้าเขาไปถึงก่อนเขาจะเดินโค้งกลับมา ทางนี้ ลูกบอก เราเดินเราเดินเส้นนี้แล้วกัน เดินไปเรื่อยๆ ดูธรรมชาติ ฟังเสียงนก เสียงจิ้งหรีดเสียงจิ้งหรีดเลไล ห้าร้อยเมตร Oh my god so high my first time climb so high ไม่ใช่ first time แต่เคยไปที่เขา ที่ภูกระดึง ภูกระดึงนั้นรู้สึกจะปีนเขาสิบเอ็ดกิโลแต่ตอนนั้นอายุ ต่างกัน ตอนนี้อายุสูงแล้ว ก็ลองมาเดินเล่นๆดู เดินได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ได้แค่ไหนก็แค่นั้น ไม่บีบตัวเองนี่นี่อะไรนี่ ไปดูผลไม้อะไรที่มีอยู่ในป่านี่ กีรันจิ ผลไม้และผลไม้ป่า เราก็ไม่รู้ เข้าไปข้างบนนะ เดินไปเรื่อยๆ ใครเดินมาก็แซงหมด แซงเรา ร้อน บอกว่าจะมาเที่ยวแค่ ชั่วโมงสองชั่วโมง ที่ไหนได้ ดูเราสิเนี่ย ดูสีหน้าสิจะไม่ไหวแล้ว ยังดียังมีคนเดินอยู่ยังมีเพื่อนอยู่ ยังมีเพื่อนเดิน เดี๋ยวแกก็พยายามเดินของแก ฟิตตัว แกก็ ฝืน พลัง อันนี้คืออะไรนี่ นี่ดอกอะไร เออ บ้านเราเรียกดอกอะไรนะ เคยเห็นอยู่ เคยเห็น อยู่ตอนอยู่บ้านนอก แต่จำไม่ได้แล้วว่าเขาเรียกอะไร เดินไปเรื่อยๆ ขึ้นป่าขึ้นเขา ไปเรื่อยๆ นี่ยังดีมีเพื่อนอยู่นี่ แกก็พยายามขึ้นไป อายุก็น่าจะไล่เลี่ยงกับเรา พูดเสียงดังก็ไม่ได้ ไม่มีพลัง ไม่มีพลังจะพูด คนที่เขาแข็งแรงเขาก็วิ่ง บอกจิบจอย เขาบอกแค่นี้จิบจอย ต้น ต้นไม้อะไรต้นไม้ใหญ่ๆ Flora of Bukit Timah Nature Reserve เอ้ย ต้นไม้นี่มาหลายปีแล้ว สองสาวนี่
呃，没有没有，是 under 他。
สองสาวนี่เดินสองรอบแล้ว เด็กหนุ่ม เด็กหนุ่มก็เดินได้เสียงเฮลิคอปเตอร์ สำรวจเสียงเฮลิคอปเตอร์สำรวจ โอ้ย เพื่อนหายหมดแล้วไม่มีใครละ ไปดีกว่า เดินไวๆดีกว่า เอ๊ะ ลูกเดินลงมาแล้ว เราเดินยังไม่ถึง <laughs> เราเดินยังไม่ถึงร้อยเมตรเลยมั้งนี่ลูกกลับลงมาแล้ว บอกไปห้าร้อยตุ้ยโซฟาจ้ะโซฟาจ้ะ so ฮะ you you come shortcut.
I reach long time already.
Oh.
Very long already that I come down.
But you say hundred uh how many stair now? After that is uh, left how many, how long more for can reach, I can reach there?
Around two hundred, I think.
Two hundred it mean I walk already two hundred past. Wow, I walk so slow still. เดี๋ยวค่อย